ตอนนี้เป็นบ้านของผู้เรียนเองนะครับ ที่ว่าในที่คับแคบเนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงต้องเรียนรู้ในที่คับแคบเพราะว่าทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำไม่ได้ทำไม่มีความมั่นใจก็คือไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่ามันแคบนะครับ เป็นปากทางเข้า แล้วก็ถนนข้างนอกก็แคบนะครับ การถอยหลังเราจะต้องถอยเบียดไปทางไหน
ทาง
ถ้าเราจะถอยฝั่งนี้เราต้องเบียดฝั่งไหน
ฝั่งซ้ายค่ะ
ฝั่งขวาฝั่งขวามือฝั่งขวามือตัวเองโอเคครับ
ฝั่งขวา
ลองถอยดู ระวังรถด้วย เราจะเป็นมุมนะครับ เราจะถอยเบียดไปฝั่งขวาเราก็คือต้องใช้พวงมาลัยด้านขวานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ให้เบียดชนนะครับ เบียดแล้วดูขนานให้เป็นนะครับ ดูช่องไฟขนาน ช้าๆเริ่มหมุนพวงมาลัยให้หมดเลย แล้วก็ไม่ต้องคืนพวงมาลัยนะ ปล่อยลงไปเลย ดูรถให้ดีปลอดภัยช้าๆ ไม่ต้องคืนพวงมาลัยนะ เริ่มคืนพวงมาลัยตอนนี้ได้แล้ว คืน เห็นไหมหยุดรถ ดูดีขึ้นกว่าเดิมไหม ดูซ้ายขวาปลอดภัยไหมแต่ตอนถอยนู่นมันจะเข้าหากำแพง เพราะว่าเราไปแอบคืนพวงมาลัย เดินหน้าเข้ามาครับ ดูนะครับ ดู มันก็เข้า มันก็ไม่ถึงกับแคบนะครับ แต่ว่ามือใหม่ก็ยากนะครับ ดูนะครับ มันเป็นเนินด้วยนะครับ ขึ้นได้แล้วก็อย่าลืมซ้ายมาด้วยนะ ซ้ายด้วย ซ้ายเบาๆโอเค เห็นไหมครับ ก็ไม่ถึงกับยากไม่ถึงกับง่ายนะครับ แต่ว่ามันจะต้องฝึกนะครับ เพราะว่าอยู่คนเดียวทำไม่ได้นะครับ อันนี้ฝึกไป 3-4 รอบแล้วนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเราดูชัดๆนะครับ อันนี้ถ้าไม่จำเป็นจะฝึกเองนะครับ ถ้าต้องการให้ไปสอนให้ที่บ้านนะครับ อยากได้แบบไหนโทรหาได้เลยนะครับ สอนที่บ้านเลยนะครับออกจากบ้านตัวเองนี่แหละนะ ดูครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกทำไม่ได้นะครับทำไม่เคยได้เลยนะครับ ตอนนี้ฝึกแล้วนะครับ มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เริ่มคืนพวงมาลัยด้วย ดูขนานซ้ายขวา แล้วก็คืนพวงมาลัยให้มันตรง ลองถอยไปเรื่อยๆดูสิ ดูขนานซ้ายขวา อย่าดูพวงมาลัย ดูซ้ายเป็นยังไงขนานไหมดูซ้าย ปรับขนานด้านซ้าย ช้าๆ หมุนไปอีกพวงมาลัยหมุนเพิ่มครับ หมุนเพิ่ม หมุนเพิ่มไปอีก ดูขนานสลับกันซ้ายขวา เบาๆ เบาๆเบรกก่อนไม่มันเยอะไปถอยหลัง การตีโค้งเยอะไอ้ไม่ทันพวงมาลัยไม่ทันไง มันก็จะชนเสาเนี่ย เดี๋ยวเบรกก่อนการถอยหลังต้องคืนพวงมาลัยด้วยถ้าไม่คืนมันก็เป็นท่าเดิมโอเคถอยไป ถอยไปครับถอยไปเบาๆ พอละ ต้องมั่นใจว่ามันพ้นด้วยนะไม่ใช่เหยียบอย่างเดียวนะ ช้าแล้วดีมากครับดีมากช้าแล้วคืนด้วยนะ คืนด้วย โอเคผ่านแล้วครับแต่ว่ากว่าจะทำได้ก็เอาการเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นนะครับถ้าสนใจเรียนตามสไตล์ของครูต้านะครับที่ว่าสอนตาม ในที่ต่างๆนะครับพอแล้ว เดี๋ยวเหนื่อยก่อน นี่คือทำเองนะครับทุกขั้นทุกตอนนะครับจนกว่าเราจะฝึกและทำได้นะครับแต่ก็ยังไม่ปล่อยง่ายๆนะครับถ้าท่านยังไม่ได้ฝึกพื้นฐาน จากผมก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับต้องมาผ่านการประเมินก่อน นะครับตามโจทย์ต่างๆนะครับไม่งั้นก็จะไม่กล้าสอนให้นะครับ ต้องไปสอนจากพื้นฐานการเรียนรู้ก่อนนะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ